วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ดอกเตอร์วัฒนพงษ์ ชิดทรงสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดโครงการ ลดโรค ลดเสี่ยง ลดภาวะแทรกซ้อน โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ประชาชนในเขตบริการ ศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีสมาชิกสภาเทศบาล รองปลัดเทศบาล หัวหน้าฝ่าย หัวหน้างาน อสม คณะกรรมการชุมชน และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง เข้าร่วมโครงการเพื่อให้ความรู้และตระหนักในการดูแลสุขภาพ และเข้ารับการคัดกรองภาวะสุขภาพ รวมทั้งมีทักษะในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่เหมาะสม จะสามารถดูแลตนเอง ครอบครัว และชุมชนได้ ณ ที่ทำการคณะกรรมการชุมชน และอสม ชุมชนท่านคร เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด